ครับป๋า
เออ ไม่ยังล่ะ
มาส่งน้ำครับ
เออ ทางปลาแดกมันบ่เป็นจังซี่ตัว ส่งตัว
เอาลงใส่ครับ
ฮะ ยังเกาะ
เอาลงไปใส่ครับ
ว้าย แล้วแต่ตัว
พ่อใหญ่นี่ ลงไปใส่ครับ
เอา แล้วแต่ตัวกันจังวะ
กวนแท้ เฮ็ดเส้นแล้วก่อนนะ เอาจังซั่นเนาะครับเนาะ
เอา แล้วแต่ตัวกันจังวะ
อีกถังหนึ่งเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ตัว
คนผีบ้าซื้อน้ำมาเทใส่อ่างปลา คิดได้จังได๋
เออ
แล้วล่ะป๋า
โอ้ หมอนี่ออกรถใหม่ตัวนี้
เก็บเงินนะครับ
ยังเกาะ
เก็บเงินครับ
เงินหยัง
ค่าน้ำครับ
เอา ค่าน้ำหยัง
ค่าน้ำเทว่างั้นครับ
เอา ไผสั่งเดี๋ยวนี้
กะเจ้าหั่นตัวโทรไปสั่งน้ำผม
เอา สั่งยามใด
ปังสวยหั่นแหม พ่อใหญ่โน่หั่นแหม
พ่อใหญ่โน่ว่าติ
แม่น
มึงนับฟากไปนี่สองหลัง หนึ่ง สอง นั่นล่ะบ้านพ่อใหญ่โน่